คือมันต้องมีที่มาที่ไปไงไอ้ที่ อ๋อเคยเป็นอย่างนี้อยู่
เคยเป็นตอนไอ้พอกดออดแล้วไฟบ้านดับทั้งหมดป่ะพี่
แล้วก็เป็นเลย
ใช่เป็นครั้งหนึ่ง
แพง
แล้วก็หายไป
ครั้งหนึ่งแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาซักได้ปกติ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาตามอาการของเครื่องซักผ้านะครับ Samsung Inverter นะครับ ด้วย รูปแบบข้างต้นนะครับ มันมี แอล อี ดี มันกระพริบตลอด แล้วก็ buzzer ร้องตลอดนะครับ ถามลูกค้านะครับ ด้วยการซักถามที่ลูกค้าลูกค้าบอกว่าเป็นเป็นให้หายนะครับ อาการนี้นะครับ นี่ครับผมทำการถอดรื้อนะครับ แล้วก็ดูแผง พี ซี บี บอร์ดนะครับ ผมตีไปที่แผงตัวนี้นะครับ มันรวนนะครับ นี่ครับ ด้วยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊ก test อีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ อาการกระพริบของ แอล อี ดี แล้วก็ buzzer ร้องตลอดนะครับ นี่ครับ ไม่สามารถกดปุ่มไหนได้เลยนะครับ ไม่สามารถสั่งงานของฟังก์ชันอื่นได้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเอามา test ดูข้างนอกนะครับ เพื่อตรวจสอบอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ ด้วยการขยับของสายแพรตัว เอ็ม ซี ยู นะครับ แล้วก็ตัว
ตอนเรา test มันเป็นอย่างนี้เลยใช่ปะ
พี ซี บี board นะครับนี่ครับ
เป็นอย่างนี้เลย
ขยับแล้วมันมีการติดติดดับๆนะครับ ผมจะตีว่าสายสัญญาณนะครับ ระหว่างตัว พี ซี บี board แล้วก็ตัว Display มีปัญหานะครับ
สายนี่มีปัญหา
นี่ครับ ตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขตัวนี้เลยนะครับ ด้วยรูปแบบที่เราดูข้างต้นนี้นะครับ ตัวสายแพรนะครับ ฉนวนนะครับที่ เดินทางระหว่างตัว พี ซี บี board กลับไปที่ตัว Display นะครับ มันมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะถอดหรือให้ดูนะครับ ตัวนี้มันจะมีขี้เกลือแล้วครับ แล้วก็เป็นเป็นการย้ำแล้วก็น่าจะมีความชื้นเข้าไปทำนะครับทำให้ฉนวนมันไม่สามารถ นำแรงดันไฟแล้วก็สัญญาณได้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับนี่ครับ ฉนวนมันไม่สามารถไปได้แล้วนะครับ ด้วยความชื้นและอายุการใช้งานของมันนะครับ เอาอย่างนี้นะครับ ตัวสายแพรตัวนี้นะครับ ผมจะทำการตัดแล้วปัดตีโดยตรงเลยนะครับ นี่ครับ ด้วยประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ขยับตัวสายแพรมันเห็นการผิดปกติของมันนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับนี่ครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ไม่สามารถนำสัญญาณแล้วก็แรงดันไฟได้แล้วนะครับ ด้วยรูปแบบนี้ผมจะทำด้วยประมาณนี้เลยนะครับ ตัดต่อตรงเลยนะครับ ระหว่างตัว Display กับตัว พี ซี บี board แล้วเราจะทำการ test เลยนะครับ ผมจะทำเอาไฟเลี้ยงเข้าไปนะครับ ผมได้ทำการตัดต่อตัวสาย Display นะครับ สายแพรนี่แหละครับ ทั้งหัวท้ายเลยนะครับ ที่ไประหว่างสายสัญญาณตัว ภาครับนะครับ แล้วก็ตัวแผง พี ซี บี board นะครับ ตัดแล้วก็ย้ำตรงเลยนะครับ แล้วก็ test นะครับ นี่ครับ อาการที่เจอก็ตัวสายแพนี่แหละครับนี่ครับ ตอนนี้ได้สั่งงานได้ปกติแล้วนะครับ กดได้ทุกปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอหน้างานกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบเลยนะครับ เสียบตรงหน้างานนะครับ เข้าอยู่ในระบบปกติของมันนะครับ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊ก test อีกรอบนึงนะครับ
เสียบก่อนก็ได้ จะได้ประกอบ เสียบแล้วนะ
เดี๋ยวมาตามอาการพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ สามารถสั่งงานได้ทุกปุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบแล้วก็ test ตัวจริงเลยนะครับ test ให้ run งานแล้วก็ซักปกติไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนในการเปิดเครื่องได้แล้วนะครับ สามารถกดสตาร์ทนะครับ ถังซักหมุนซ้ายขวานะครับ น้ำนะครับ เราสังเกตน้ำเข้านะครับ ทุกอย่างที่ดูดูก็ทำงานได้ปกตินะครับ อาการนี้นะครับ ผมขอส่งงานเลยนะกันนะครับ อาการที่ แอล อี ดี กระพริบและ buzzer ร้องตลอดนะครับ เกิดจากตัวสายแพนะครับ ระหว่างตัว พี ซี บี บอร์ดและกูตัว Display นะครับ มีปัญหานะครับ ผมทำการตัดต่อนะครับ ย้ำตรงเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเจออาการอย่างนี้ก็ด้วยประมาณนี้นะครับ ตามหน้างานจริงเลยนะครับ สวัสดีครับ